ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอีสานเฮาเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้ กับดัก โบราณ คือว่า ไอ้อุปกรณ์หากินแบบวิถีชาวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เป็นมาแต่สมัยโบราณแล้วนี่ อยู่ห้วยอยู่หนองล่ะครับ เพิ่นเอิ้นลีเนาะภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นลี เพิ่นเอิ้นลีนี่ลี แต่ว่าบาง บ้านบางจังหวัดเพิ่นก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังแต่ตอนนี้น้ำมันน้อยแต่ผมมาถ่ายให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ด จั่งใดวิธีการเฮ็ดของเพิ่นเนาะ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ด เป็นจั่งซี้ล่ะนี่คือทางน้ำลงเนาะครับ นี่เป็นห้วย หนองคลองบึง นำบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ นี่เป็นก็เป็นภูมิปัญญาของ ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดมา เดี๋ยวผมสิพาลงเบิ่งใกล้ๆ นี่เพิ่นก็เฮ็ดให้มันเป็น คล้ายๆว่าเอิ้นว่า ปลามันก็สิลงนำน้ำไหล ปลาลงนำน้ำไหล นี่น้ำไหล นี่ก็เป็นลำห้วยเด้อ เป็นลำห้วยยามน้ำมากมากน้ำหลากมา มันสิมีปลา ปลามาลงมันก็ไหลลงนำน้ำเนาะ ลงนำน้ำไปแต่ว่าตอนนี้น้ำมันค่อยแล้วมันอาจจะ บ่เห็นภาพชัดเจนแต่อาจจะพอคร่าวๆเนาะ ก็บางคนก็สิ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นแล้วล่ะ แต่อันนี้ผมมาถ่ายเบิ่งนี่ ตอนน้ำหลายๆน้ำสิไหลมาฮอดพี่เด้ครับ เหี้ยน้ำไหลมานั่น ปลาสิลงมาอยู่นี่อยู่ก้นมันนี่เนาะ อยู่ก้นมันนี่แหละครับ มันอาจจะบ่ชัดปานใด ผมก็มือใหม่เนาะครับ สั่นจั่งใดก็ขอประทานอภัย หลักการเพิ่นก็มีอยู่เพิ่นสิเฮ็ดเป็น นี่เป็นไม้เนาะครับเป็นไม้ตีเป็นไม้มา มีเสา เสาไปคล้ายๆว่าบ่ให้น้ำแตกออกให้น้ำไหลค่อยลงมานี่มานี่ให้มันจอมไป ปลาสิเข้าไปอยู่ในนั้น บัดยามน้ำไหล นี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็น วิธีหากิน เดี๋ยวถ้าน้ำมาแห้งผมมีมาถ่ายเบิ่งอีกไหมเนาะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งคร่าวๆไปก่อน หลายคนก็คงเคยเห็นแล้วล่ะครับ ครับ ต่อมาก็มาเบิ่งอีกอันนึง อันนี้เพิ่นเฮ็ดง่ายๆเนาะ เพิ่นเฮ็ดง่ายๆ บ้านเฮานี่เฮ็ดง่ายๆ ภูมิปัญญาอีกคือเก่า เออ นี่เป็น เป็นท่อน้ำ เปล่งน้ำออกจากนาเขานี่น้ำเนาะ นี่นาเขาเฮาเนาะ นี่ นี่เวลาเพิ่นเปล่งน้ำครับ นี่เพิ่นเปล่งน้ำมันสิเป็นท่อไหลข้ามไปนี่ครับ ไหลข้ามไป ไหลข้ามไปนี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นด่างซุบไว้เนาะ หลายคนก็ ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ผมถ่ายให้สำหรับคน บ่รู้เพิ่นเบิ่ง แต่ผู้เบิ่งแล้วผม เว้าผิดคำใดก็ประทานอภัยนะครับเนาะ ผมก็อยากมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มันอาจจะบ่แม่น เรื่องราวที่ ว่ามีสาระปานใด อันนี้คือเป็นกับดัก เครื่องมือหากินของอีสานบ้านเฮาแหละครับ นี่ครับเพิ่นสินี่นี่เป็นปากท่อเนาะ ปากท่อ เพิ่นสิหยิบด่างเขียว ภาษาบ้านเฮาก็ด่างเขียว ด่างเขียวยาวๆนี่เนาะ ซื้อมาแล้วเพิ่นก็ตัด กะว่าเพิ่นสิเฮ็ดยาวเติบเด้อ เพิ่นเฮ็ดยาวเติบ ตัดแล้วเพิ่นก็หยิบ เนี่ยหยิบหยิบหยิบขอบมันใส่กันซื่อๆมันก็สิเป็นกลมๆเนาะ นึกภาพออกบ่ครับ มันสิเป็นกลมๆ ตัดหยิบใส่กันแล้วมันสิเป็นกลมๆ เป็นกลมๆแล้วท่อก็กลมๆ เพิ่นก็ซุบให้ท่อเลย แล้วเพิ่นก็เฮ็ดยาวๆลงไปนั่น ถามว่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดยาว ก็คือว่า ตอนน้ำแห้งๆน่ะ ถ้ามันถูกปลาแล้วนะครับ น้ำมันสิทั่งปลา ปลาสิตายหมดครับ เพิ่นเลยต้องเฮ็ดยาวๆ เฮ็ดยาวๆเพราะว่าตอนน้ำออกมานี่ น้ำมันแห้ง พอมาฮอดไหลมาไหลมามาฮอดพี้มันสิเริ่มค่อย ปลาสิมาอยู่พี้ ปลาสิมาลอยอยู่พี้ แต่ตอนนี้ก็มีปลาอยู่เดี๋ยวผมผมถ่ายเบิ่งเนาะ ปลาซิวปลาเข็งเฮานี่นะครับ แต่ว่า มันอาจจะบ่เห็นชัดเนาะครับเนาะ นั่นเห็นบ่ครับ ปลาครับนี่ปลาซิว ปลาซิวบ้านเฮามันอยู่ในนี่ แต่ว่าคือตอนนี้น้ำมันน้อย น้ำมันน้อยแล้ว มันเริ่มบ่ถึกแล้ว เดี๋ยวตอนน้ำหลายๆผมสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ ว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ว่าเพิ่นสิ คุ้มค่าบ่ การเฮ็ด ก็ เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาทุ่งนาข้าวงามแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ปีนี้ ถือว่า น้ำ ก็พอมี ก็บ่ถึงกับหลายแต่ก็พอมี พอได้เข้าได้งาม มื้อนี้ผมก็ออกมานา มานาแล้ว ผมก็เลยย่างมาถ่ายให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด เฮ็ดแบบใด การหาอยู่หากินบ้านเฮา สิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับมือ มือใหม่ครับมือใหม่ นี่หน้าตาเบิ่งไกลๆ เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดมานี่ นี่หม้องก้นสุดมันสิมียาวๆลงมาอีกเด้อครับ มียาวๆลงมาอีกเพื่อว่าคือกันหลักการเดียวกันคือว่าบ่ให้ปลาตายเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดยาวเป็นหยังเพิ่นคือบ่เฮ็ด ตรงเอาแต่หม้องมันไหลมันลงมา คันเฮ็ดเอาแต่หม้องมันไหลมันตายเด้อครับปลามันตายมันเน่าน้ำทางมันเนาะ เกล็ดปลาเกล็ดหยังก็สิออกก็สิเน่าก็สิบ่ได้ผลแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดยาวๆแบบเพิ่นเฮ็ดนี่ มันสิได้ผล เพราะว่า ส่วนน้ำไหลไปฮอดปลายน้ำสิเริ่มค่อยปลาก็สิสามารถอยู่ได้ น้ำบ่แห้งเกินไปปลาสิอาศัยอยู่ได้จนฮอดเพิ่นมายามยามมื้อเช้าถ้าแต่ว่าถ้าเฮ็ดสั้นๆนี่ผมจะอธิบายให้เบิ่ง เบิ่งใหม่เนาะ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ตรงเอาหม้องนี้ เป็นหยังเพิ่นต้องเฮ็ดยาวลงไปจั่งซี้ยาวลงไปจนฮอดพู้นไกลๆพู้น เพราะตอนน้ำแห้งตอนตรงนี้น้ำมันสิแห้งถ้าเราตรงเอาหม้องนี้ น้ำสิไปทางปลาปลาสิ คล้ายๆว่า ปลาสิรับบ่ไหว มันโตนแห้งเนาะ มันก็ตะทวนน้ำบ่ไหวมันตายเมื่อมันตาย เมื่อมันตายแล้ว มันก็เน่า เกล็ดมันก็สิออกมันก็สิเน่า เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่นเฮ็ดยาวๆจั่งซี้นะครับเฮ็ดยาวๆลงไป ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มายามเที่ยเดียว เพิ่นบ่ได้ยามดูดิ ยามมื้อเช้ามื้อแลง แต่ว่าถ้ามาตรงเอาตรงนี้นี่ ได้เที่ยวยามอยู่หมดมื้อถ้าปลามันถูกๆเพราะว่าย้านปลามันเน่าครับ นี่เห็นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็มาถ่ายให้เบิ่ง เอ่อ วิธีจับปลา ของ ชาวบ้านชาวบ้านนอกเรา จับปลานี่ก็คือห้วยห้วยหนองคลองบึงบ้านเฮานี่แหละครับ มีความอุดมสมบูรณ์พอประมาณ นำคูห้วยบ้านเฮา มีฮอดบักเขียบกินครับ เขียบเฮาบ่ได้ซื้อได้ขายดอกครับเฮาปลูกไว้บ้านไว้สวนไว้ไร่ไว้นาเฮาก็ได้กิน บ้านนอกเฮาบ่อึดอยู่อึดกินครับ ลงห้วยก็ได้ปลาลงน้ำก็ได้ปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับบ้านเฮาครับส่วนผู้ใดอยากสายบัวก็มีครับสายบัว สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ พี่น้อง สุผู้สุคนที่มาเบิ่งคลิปนี้ กดติดตาม กดให้กำลังใจผมได้ด้วยครับ เพื่อผมสิได้มีกำลังใจ ถ่ายทำ อิหยังแปลกๆ เครื่องมือหากินของอีสานบ้านเฮาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ